อาหารมื้อหลัก มีผักมีปลา ผลไม้นานาหน้าตาน่ากิน ข้าวแป้งน้ำตาล หวานอร่อยลิ้น ไขมันวิตามินกินแล้วแข็งแรง
สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้มาพบกับคุณครูอ้อนะคะกับคุณครู
ลำดวนค่ะ
ค่ะวันนี้คุณครูอ้อกับครูลำดวนนะคะจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยข้าวกันนะคะเด็กๆที่บ้านเราทานข้าวใช่ไหมคะวันนี้คุณครูอ้อก็จะพาเด็กๆมารู้จักข้าวชนิดต่างๆกันเลยนะคะอันแรกเลยนะคะอันนี้ข้าวอะไรคะครูลำดวน
ข้าวเปลือกค่ะ
ข้าวเปลือกนะคะเป็นข้าวที่เรายังไม่ได้สีนะคะยังทานไม่ได้นะคะอันนี้สำหรับเอาไปเป็นอาหารสัตว์นะคะเด็กๆข้าวชนิดต่อไปก็คือข้าวสารนะคะเด็กๆข้าวสารเนี่ยเห็นไหมคะยังเป็นเมล็ดอยู่เลยอันนี้เรายังทานไม่ได้นะคะเราจะต้องเอาไปหุงก่อนใช่ไหมคะดูสิคะคุณลำดวนหุงมาแล้ว
ทำให้สุกก่อน เมื่อหุงมาแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะเขาเรียกว่า ข้าวสวยนะคะเนี่ยนำไปหุงแล้วจะได้เป็นแบบนี้จะทานได้เลยนะคะ
ข้าวชนิดต่อไปนะคะอันนี้เรียกว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะเป็นข้าวเพื่อสุขภาพนะคะเด็กๆคะเป็นสีอะไรคะเด็กๆเห็นไหมคะมันจะออกสีดำๆใช่ไหมคะแต่อันนี้เป็นข้าวสวยนะคะเดี๋ยวหุงออกมาแล้วก็จะเป็นสีอะไรคะคุณลำดวน
ได้แบบนี้ค่ะเห็นไหมอันนี้ก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายเหมือนกันนะคะ
อันนี้ยังไม่ได้หุงนะคะแต่อันนี้หุงออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ
อันนี้หุงสุกแล้วอันนี้ทำสุกแล้วหุงแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะแต่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวดำนะคะแต่ว่าวันนี้คุณครูมีข้าวเหนียวสีอะไรคะคุณลำดวนมาให้ดู
ทั้งสีดำและสีขาวนะคะ
อันนี้เป็นเมล็ดข้าวสารอยู่นะคะ เมื่อนึ่งเสร็จแล้วก็จะเป็นยังไงคะคุณลำดวน
แบบนี้ค่ะก็คือนำข้าวเหนียว
เนี่ยค่ะเป็นเม็ดนะคะข้าวสาร
ข้าวสารเนี่ยไปแช่ก่อนนะคะก่อนนึ่ง เอาไปแช่ก่อนแล้วค่อยเอามานึ่งเมื่อนึ่งสุกแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะข้าวเหนียวเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย
คุณลำดวนปั้นให้ดูสิคะ
กินข้าวเหนียวแบบนี้กินด้วยมือนะคะปั้นข้าวเหนียวแบบนี้ไง เนี่ยแบบนี้นะคะ
ข้าวเหนียวจะปั้นได้นะคะเด็กๆเราไม่ต้องใช้ช้อนก็ได้นะคะแต่ว่าเป็นข้าวชนิดอื่นเราต้องใช้ช้อนนะคะอย่างข้าวสวยอย่างนี้ค่ะเราต้องใช้ช้อนตักทานนะคะจำได้ไหมคะตอนที่มาโรงเรียนเราก็ทานข้าวสวยกันใช่ไหมคะคุณลำดวนมีกระติบอะไรมาด้วยคะเนี่ย
ปั้นได้ด้วยนะคะ ใช้มือ คุณครูมีกระติบข้าวเหนียวด้วยนะคะที่บ้านครูทานข้าวเหนียวนะคะจะนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ใส่กระติบแบบนี้นะคะมาโรงเรียนครูก็เอามาด้วยนะคะอันนี้คือกระติบข้าวเหนียวนะคะ
เห็นไหมคะ เต็มกระติบเลยค่ะเคยไหมคะทานข้าวเหนียวกับไก่ย่างแล้วก็อะไรคะส้มตำใช่ไหมคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ เด็กๆเรียนรู้จากข้าวกันแล้วใช่ไหมคะ มีตั้งแต่ข้าวที่เป็นข้าวเปลือกข้าวสารแล้วก็ข้าวที่สำเร็จแล้วก็คือหุงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูอ้อกับครูลำดวนก็จะฝากให้เด็กๆนะคะ ถ่ายคลิปของเด็กๆนะคะ การทานข้าวที่บ้านมาให้คุณครูอ้อดูด้วยนะคะ ทานอะไรคะ จะเป็นข้าวสวยหรือว่าเป็นข้าวเหนียวนะคะ ให้เด็กๆถ่ายคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วก็ส่งมาทางไลน์นะคะ ให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าเด็กๆทานข้าวกับอะไรเอ่ยวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ครูอ้อและก็ครูลำดวน
ลำดวนนะคะ ขอ จบลงเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกับคุณครูใหม่กันนะคะ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ดีค่ะ
อาหารมื้อหลัก มีผักมีปลา ผลไม้นานาหน้าตาน่ากิน ข้าวแป้งน้ำตาล หวานอร่อยลิ้น ไขมันวิตามินกินแล้วแข็งแรง